สวัสดีครับผม มาเด้อกินข้าวนำกันพี่น้องข้าวแลงมื้อนี้พี่น้องข้าวแลงอ่อมปลาดุกใส่ผักไส้ ป๋าแหลมเฮ็ดน้ำตกนะครับผมน้ำตก ผักกาดกระจ้อนพี่น้อง กินกับน้ำตกเนื้อนะครับผมมาพี่น้องกินข้าวนำกันครับผมมื้อนี้วันหยุดนะครับผมป๋าแหลมบ่ได้ไปเฮ็ดงานนี่ครับมาแล้ว <laughs> แต่ก่อนอยู่กับอินเดียมื้อนี้อยู่กับป๋าแหลมนะครับผม เอามาพี่น้อง โอ้แซ่บ อยู่บาเลียนเด้อพี่น้องเด้อบ่เป็นอยู่เมืองไทยนะครับผม บาเลียนมีอาหาร ไทยขายหลายอย่าง หมกแตงซื้อมาโดนหน มากินเที่ยว เสียดาย จะดีพอหมักหน้าพอหมักพี่แหลม ผักใส่เลยยุ่น สองมัดพอดีเหี่ยวๆ ฟิลิปปินส์กินดี เห็นคนไทยจับ เพื่อมันเหี่ยวจังว่าสันวะนี่อ่อมเครื่องในไก่อร่อยนะสันวะ <laughs> เขาคือเด็กหัวอยู่นี่ใส่ชุดดำนะ ใส่ดำพวกหัว
หยัง
ม่วง ม่วงอียิปต์ <laughs> เอามาตำ
ส้มบ่ม่วงอันนี้
ฮะ
ส้มอยู่บ่
ส้มเนาะ ไม่ดิบมันส้มเปรี้ยวหวาน ม่วงหัวช้างบ้านเฮาม่วงอียิปต์พี่น้อง บ้านเฮาม่วงหัวช้าง หน่วยละ150 บาท หน่วยเดียว พี่น้อง ตำแซ่บอยู่ ดิบได้ก็ส้มโพด
หัวเหลือง
ครับ นี่เอิ้นผักกาดหยังผักช้อปปี้ใช่ไหม ความหินดี แกงหมดอายุแล้ว มีแต่แนวแซ่บๆพี่น้อง ปกติกินข้าวกับอินเดียมันกินข้าวกับคนไทยพี่น้อง ยำฟักไส้ฟิลิปปินส์กินดีดี แต่มันขายดีเติบแล้ว เหลืออยู่สองมัดหนึ่ง
ฟิลิปปินส์ก็กินอาหารไทย <coughs> แบบไทยเลย
ย้อน
มันบ่เผ็ด
บ่เผ็ด
กิน คล้ายๆกัน
มักแซมสมไรชู บักมาล้วนมาอยู่นำจนบ่อยากหนีเนาะตอนอยู่ดูไบ <laughs> มันได้ก็ถามหาแต่ตำหุ่งมาล้วน ข้าวแซ่บโพด
ข้าวเหนียวจะขายไปมันจะฟิลิปปินส์กับคนไทยจะซื้อกิน ประเทศอื่นเขาบ่กิน
ฟิลิปปินส์เป็นของหวานเนี่ย
เวียดนามก็ส่วนน้อย
เวียดนามมักเห็นมันซื้อมักซื้ออหย่างผัก
กินข้าว
ผักอีเลิศไหม
ข้าวเหนียวกันแต่ว่ามันหัก
คนละอย่าง
มันบ่หลายมันบ่หลายอยู่นี่ บ่หลายคือฟิลิปปินส์
กินข้าวเหนียวมื้อใดติดมือมื้อนั้น เอามาข้าวเตาอบมันแซ่บเหมือนปลาดุกไหม ข้าวเตาอบหรือลาบไหม ตับลาบ มันแห้งโพดบ่
เขาไมโครเวฟเนาะ
เตาอบ มันบ่มีแนวปิ้งบ้านเฮาเนาะ แกงแซ่บมือแซ่บ เป็นร่อนแซ่บเลยปลาดุก ถือเงิน <coughs> 400 ไปห้าง มามากบ่ได้พี่น้อง ตอนนี้เลยจะพักของแพงบ้าน สกุลเงินค่าเงินมันแพงโพดบาทหนึ่งต่อ 100 บ้านเฮา ตัวแพงบ่มีค่า กับข้าวแพงของทุกอย่างก็แพงแท็กซี่ 2 บาทสตาร์ทอยู่ดูไบ150 บาท อยู่นี่200นั่งปุ๊บนี่เสีย200เลยพี่น้อง บ้านเฮาจะบาทนึงแท็กซี่เนาะ
35
35มันความต่างกัน ประมาณนี้
โอมัน มีแท็กซี่ผี
บ่มีแท็กซี่บ่มีป้าย
<coughs> บ่
บ่มีเลยว่าแท็กซี่แบบนี้
ในเมืองบ่รู้แต่ว่า
โอ้เจ้าอยู่อันชานเมือง
เออ
อยู่ดูไบส่วนมากมันเป็นแท็กซี่ บริษัท มันก็เลยกดมิเตอร์ อยู่นี่คนบาเรนครับคนต่างชาติบ่มี ส่วนมากมันสิกดมันสิบ่กดมิเตอร์มันสิเขียวเอานำเฮาพี่น้อง ถ้าเขานั่งแท็กซี่กระบะต่อรองราคาได้อยู่ สิถืกกว่าแท็กซี่มิเตอร์ เมื่อนั่งจากฮูลามา คู่ของข่อย 3 บาทข่อยสิลงบ่ ข่อยลงมา เพราะว่าบ่มีหรอก กูขึ้นซุมื้อ กูขึ้นอยู่นี่ซุมื้อดอก หลังเลิกงานว่ะ คันอื่นแค่ 2 บาทเอง แค่ 2 BD นึง มึงคือเอา 3 BD ว่ะ บ่ยอม ข่อยเปิดประตูลงมา ข่อยลง บัดนี้มาลงรถหน้าโรงแรม ข่อยจ่ายมัน 2 บาท อีก 2 บาทกับอีก 3 สตางค์
<coughs> คุณแท็กซี่มันต้องคุยกันก่อน
ต้องคุยกันก่อน
บ่คุยก่อนมันเห็นเฮา 3 บาท
แท็กซี่
มันแล่นฮูลาโชเฟอร์นี่ 2 บาท
สนามบิน สนามบินมาขอเบิ่งมิเตอร์ ปิดผ้าไว้ ไว้ขอเบิ่ง นี่น้ำข่อย 7 บาทเนี่ย ห่วยว่ะ ว่านหมู่กูนั่งมาแค่ 5 บาทนึง โน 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 ว่ะ บ่เปิดมิเตอร์ข่อยเบิ่งอะ มันว่าแท็กซี่ที่สนามบินแพงว่ะ <laughs> กาตาร์หนึ่งเด้อพี่น้อง แท็กซี่บ่ค่อยกดมิเตอร์ แท็กซี่ บาห์เรนหนึ่งบ่ค่อยกดมิเตอร์ เวลาขึ้นเนี่ยต้องถามราคาก่อนเด้อพี่น้องเด้อ มันอยู่บาห์เรนมีทั้งแท็กซี่กระบะ แท็กซี่รถเก๋ง คนบาห์เรนไปรวยคนดูไบ คนบาห์เรนเฮ็ดงานเป็นยามก็มี เป็นขายของนำห้างสรรพสินค้าก็มี แต่คนดูไบส่วนมากบ่เฮ็ดงานพี่น้อง เหล้ายี่ห้อเดียวกันกับอยู่ดูไบอยู่นี่ อยู่นี่ขาย 1,000 โอ้ย ขาย 600 นะ อยู่ดูไบขาย 250 บาท เหล้าก็แพงกว่าอยู่ดูไบ ค่าเงินแพง โอมานบาเรนเนาะจอร์แดนเนาะ ค่าเงินดีนา ตามที่ประเทศมันไปด้วยซ้ำดูไบเนาะ จอร์แดนค่าเงินซ้ำดูบาเรนเนาะอาจารย์ คนโอมานไปด้วยเนาะเฮ็ดฟาร์มเฮ็ดนั่น
ตำรวจทหาร100,000 กว่าบาท
เข็นรถขายผักนำข้างถนนก็มีคนโอมานวะเขาว่า อยู่บ่มากินตอนเพิ่ม กินอย่าง
ปลาดุกบ่ได้เป็นไรตอน
ไปมาก ปิ้งมันร้อนๆแกงใส่เส้นร่อน มัก ว่ามันมืด
ขนมนี่มันลดราคามา แต่ห่อละ2 บาท
ขนมเซี่ยงไฮ้ขนมบิสกิต
ซุมฟิลิปปินส์หอบเอาหอบเอา ซุม ทำงานในห้างน่ะ
ของเราในห้าง
จาก 10 บาทเหลือ2 บาทนะ
เนี่ยใครบอกเนาะ
มันจะเบิดเลยอายุนะ เดินสายธนาคารอีก ว่าได้เข้าดูไบแล้ว เฮ็ดบัญชีใหม่เลย เบิกเงินเก่าออกมาให้เบิดเลยก็ ปิดไปเลย
ไปเนาะ
บัญชีใหม่เลย
ไปธนาคารเอาเบิกเงินเก่า ไปเบิกเอาที่ธนาคาร ข้างใน
บัญชีไปเบิกเลยจ้ะ
วันศุกร์ไปได้อยู่วะ ไปแลกวันพฤหัสก็ได้ ไปเทปูน โจตีว่ามาไงอ่ะ
2 เดือน
คนอ่ะ อีก 2 เดือนบ่
อีกเดือนหนึ่งก็เต็ม มันสิขอหรอว่า แต่ว่าเขาสิให้มันบ่เท่านั้น มันสร้างบ้าน
มันเฮ็ดบ้านดูเนี่ย
ครับ
อินเดียเงินหลาย เงินเดือนหน่อยกว่าคนไทย เงินเดือน เงินเก็บหลายกว่าคนไทย ครับ พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง ที่นี่ไปแล้วพี่น้อง สวัสดีครับผม